อันนี้ลูกค้ามาเอาต้นกล้าที่สวนนะคะ แบบนี้แนนก็ขายให้นะคะ ใครที่อยากได้เนาะ อันนี้ต้นละสามบาทนะคะ ต้นโตแล้วนะคะ เป็นต้นกล้าที่พร้อมลง อันนี้อายุสองเดือน อ่าไม่ใช่สิ อายุสองสัปดาห์นะคะ โตแล้วสวยๆเลยนี่ อันนี้ Red Oak นะคะ Red Oak เป็นต้นกล้าขนาดใหญ่นะคะ ไม่ใช่กล้าเล็กนะคะ แบบนี้เลยก็คือเอาไปปลูกที่บ้านแค่สองสัปดาห์ก็ได้เก็บแล้วค่ะ ใครที่อยากได้แวะมาที่สวนได้นะคะ ตัวนี้ มีต้นโตพร้อมนะคะ แล้วก็มีต้นเล็กด้วยนี่อันนี้แบบนี้ก็ได้นะคะ สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ รากยาว ซื้อแบบนี้ไปนะคะ แล้วก็เอาไปลงปลูกได้ในกล่องนะคะ แนนมีจำหน่ายที่สวนนะคะ มาถอดได้เลยค่ะ ห้าสิบ กล่องนี้ยี่สิบ กล่องนั้นสิบสี่ค่ะ
สิบสี่อันนี้ยี่สิบครับ
ใช่ใช่ใช่
สามสิบสี่
สามสิบสี่กับห้า
ไม่แกแบบว่าไม่ได้เรียนรู้
อ๋อ
ไม่ได้เรียนรู้
เดี๋ยวถ้าปลูกได้แล้วเราได้ทำกับข้าวหรือว่าทำเป็นแบบว่ามีมีรายได้จากตรงนี้ค่ะ เราก็จะปลูกอยู่เรื่อยๆ สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้แนนเอาผักสลัดที่ปลูกในกะละมังให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับใครที่สอบถามแนนมาว่าการปลูกผักนะคะ ถ้าเราไม่มีกล่องโฟมทำยังไงนะคะ แล้วก็หาซื้อกล่องโฟมยากมากเลย ดังนั้นปลูกลงในกะละมังได้ไหมนะคะแนนให้ดูนะคะ นี่คือเอ่อผักสลัดที่แนนปลูกลงในกล่องอ่าลงในกะละมังนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะเลยปลูกลงในกะละมังเลย ดังนั้นใครที่อยากลองปลูกนะคะ ลองปลูกได้นะคะ ทุกคนปลูกได้ใครที่เริ่มต้นครั้งแรกนะคะ แรกๆก็คือหาอุปกรณ์ยังไม่ได้ก็ลองปลูกเหมือนแนนดูนะคะ ปลูกได้แล้วเราค่อยขยายนะคะเราค่อยขยาย ตัวนี้เป็นต้นกล้าที่แนนย้ายจากถาดอนุบาลมาลงเป็นตัวนี้แนนจะใช้เป็นตัวอนุบาลต้นกล้านะคะ ถ้าเขาโตแล้วแนนถึงจะเอาลงในกล่องโฟมค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีกล่องโฟมก็สามารถเลี้ยงในนี้จนโตได้นะคะ แต่ต้องให้เขาอยู่ห่างๆนะ ก็คือใช้แค่กระมังหนึ่งไม่เกินสิบต้นนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ต้นได้นะทุกคนนะเนี่ยค่ะ โตเลยนะคะ สวยเลย ตอนนี้จะโตในอ่างกระมังแล้วค่ะ ดังนั้นใครที่อยากได้ต้นกล้าแบบนี้ต้นกล้าสายพันธุ์ต้นใหญ่นะคะเนี่ยค่ะ รากสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถแวะมาที่สวนได้นะคะ อันนี้เนี่ยมีจำหน่ายที่สวนนะคะ ใครที่อยากได้มารับไปเลี้ยงต่อได้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ สามารถมาถอดได้เลยนะคะ สวยๆเลยส่วนต้นโตเต็มวัยนะคะ อันนี้คือ เอ่อยังไม่พร้อมเก็บนะคะ น่าจะได้ประมาณสักสามสิบวันนะคะ อีกหนึ่งสัปดาห์ถึงจะเก็บได้นะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ Green Cos ใบใหญ่นะคะ ใหญ่เริ่มเทิมเลยทุกคน ใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้แล้วก็ที่แนนชอบกินนะคะ ก็จะเป็น butterhead นะคะ กุหลาบสีเขียวของแนนนะคะ ก็คือปลูกหลากหลายเนาะ แล้วก็หลายสายพันธุ์มากเลย ที่ชื่นชอบนะคะ แนนก็จะปลูก butterhead สีเขียวนะคะ แล้วก็จะมี Green Cos ใบใหญ่ค่ะ นี่เลยสวยๆนะทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้ปลูกหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนเข้าสู่หน้าฝนนะคะ ก็ยังห่อตัวสวยแบบนี้เลย สำหรับใครที่อยากปลูกผักสลัดในช่วงหน้านี้นะคะ ถามว่าปลูกได้ไหมนะคะ แนนยังปลูกได้ทุกคนก็ต้องปลูกได้ทุกคน เห็นไหมคะ แป๊บเดียวนะ นี่เป็นในช่วงที่แนนไลฟ์สดนะคะ แนนได้ทำการไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูก็คือปลูกลงในกล่องตัวนี้นะคะ แป๊บเดียวทุกคนโตแล้วนะ อันนี้เป็นเรดบัตตาเวียนะคะ สวยมากๆเลย เห็นไหมคะ ยังสวยเลยทุกคน ลองดูกันนะคะ ใครที่เริ่มปลูกแรกเริ่มนะคะ ใช้กะละมังปลูกก็ได้นะคะ สวยงามค่ะ นี่สำหรับใครที่ชื่นชอบการปลูกผักของแนนนะคะ อย่าลืมเข้ามากดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ